สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมรับโค้ด skin ปืน AK มังกร M4 หรือว่าซองไฟ M1887 ก็มีนะครับผม แล้วก็มีบัตรกาลินามีเฟซฟรีมาแจกให้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันนี่ผมขอไปกดรับของรางวัลกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็มีคนสมัครเข้าแคนมาแล้ว1คนนะครับผมเป็นลูกแคนนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดไป เปิดได้ไหมเนี่ย โอเคเปิดไป ก็จะมี1คนนะครับผมรายชื่อสมาชิกนะครับผม แรงแดงด้วยที่เข้ามาอยู่ด้วยนะครับผม ใครอยากสมัครเข้ามาก็สมัครเข้ามาเลยนะครับผมมาเล่นด้วยกันนะครับ ID แคนก็ 3029470484 นะครับผมก็สมัครเข้ามาได้เลยนี่ถ้าใครอยากแอดเพื่อนพี่มาก็แอดมาได้นะครับผมนี่ก็เป็น UID 5769166030 นะครับทุกคนก็ แอดเพื่อนหรือว่าสมัครแคนเข้ามาได้นะครับผมกดรับทุกแรงทุกเวลนะครับผม ก็ทุกคนก็อย่าลืมถ้าใครอยากเข้าก็สมัครเข้ามานะ ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรายวันนะครับผมให้เรามากดรับเอาไอตัวนี้ผมก็มีเยอะมากเลยในกิจกรรมมี 3-4 อันแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโบนัสนะครับให้เรากดแชร์แล้วก็กดรับเอา ตัวนี้ก็เข้าไปเก็บเอาในโหมดหัวโตนะครับแล้วก็มาทำกิจกรรมเอา แล้วก็จะมาเปิดเอานะครับผม กิจกรรมนะครับผมก็วันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่ด้วยนะครับทุกคน ตัวนี้เลย <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผม วันที่4ถึงวันที่5นะครับผม มีแค่วันเดียวเท่านั้นเข้ามากดรับนะครับล็อกอินก็รับไปเลยนะครับผม skin กระทะตัวนี้ก็ลงเล่น30นาที60นาทีแล้วก็120นาทีนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่8นั่นเองนะครับผมก็จะได้อาหารคู่หูนะครับบัตรฟ้าแล้วก็ skin นะครับผมไม้เบสบอลนะครับผมตัวนี้เลย รับฟรีไปเลยนะครับผมกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่4นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาทำเอานะตัวนี้ก็ Booyah 5ครั้งก็จะได้รับไปนะครับ มีกล่อง skin ปืนกล่องแดงแล้วก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ลงเล่นในโหมดคาร์บเลนนะครับผม ลงเล่นไปเลยครบ5แมตช์แล้วก็จะได้รับของรางวัลต่างๆนะครับ มีของฟรีเยอะแยะมากมายแล้วก็กิจกรรมรับของฟรีเยอะเลยนะครับผม สำหรับใครที่ใส่โค้ดมาเป็นก็กดมาตรงที่ประกาศนะครับ แล้วก็มาตรงที่แลกโค้ดไอเทมแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดนะครับผมส่วนโค้ดไอเทมนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะปักหมุดไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ให้สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมไปใส่เอาได้นะครับผม1โค้ดใส่ได้1 ID มี10 ID ก็สามารถใส่ได้10 ครั้งนะครับผมเป็นโค้ด skin ปืนมาใหม่ มี skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ไม่รู้ก็มาดูได้นะครับผมก็จะมีกล่อง skin กล่องรูปแบบนี้แล้วก็ skin ปืนนะครับผมมีลุ้นถาวรนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำเอานะครับผม ไม่ใช่ไปใส่เอาดิ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน สำหรับใครที่รอโค้ด M1887 เดี๋ยวผมจะมาแจกให้ทีหลังนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเข้ามาแจกโค้ดไอเทมนะครับผมใครที่หาในคลิปไม่เจอก็ไปดูที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปได้นะครับผมจะเอาไว้ด้านล่างให้นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม